ครูไม่รู้นะคะว่าชีวิตพวกเรานะคะ จะมีความเชื่อแบบไหนมา มีความคิดยังไง หรือมีการใส่ข้อมูลให้กับตัวเองมาแบบไหน คุณเคลียร์ความเชื่อตัวเองให้ได้นะคะ แล้วคุณจะมีชีวิตที่พุ่งทะยาน มนุษย์เรานะคะ มีความคิดและความเชื่อแบบไหน ชีวิตของเราก็จะดำเนินตามความคิดและความเชื่อของเรา ถ้าคุณมีความคิดมีความเชื่อว่า ชีวิตมันก็เป็นแบบนี้แหละ มันก็ต้องมีขึ้นมีลง ชีวิตคุณก็จะได้แบบที่คุณคิดและคุณเชื่อ แต่ถ้าคุณเปลี่ยนความเชื่อของคุณ ชีวิตฉันไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นดีเสมอ ชีวิตของฉันขาขึ้น ชีวิตของฉันพุ่งทะยาน ชีวิตของฉันเจริญรุ่งเรือง ร่ำรวยมั่งคั่ง ชีวิตของฉันขึ้นแล้วขึ้นได้อีก ขึ้นแล้วขึ้นได้อีก ถ้าคุณปรับ mindset ปรับความคิด ปรับความเชื่อของคุณได้ ครูมั่นใจว่าชีวิตของคุณจะรุ่งและพุ่งทะยานแน่นอนนะคะ ครูอยากบอกว่ากฎแรงดึงดูด มันเป็นสิ่งที่ตายตัวของโลกใบนี้ มันมีอยู่สองขั้ว มีดูดเข้าแล้วก็ผลักออก เราเป็นจุดต้นกำเนิด ดึงดูดหรือผลักออกทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเราเอง เอาความเชื่อ